สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้ ตามสัญญานะครับที่ว่าจะลงสูตรเลขวิ่งนะครับวิ่ง ตัวเดียวนะครับวิ่งบนตัวเดียวห้าสูตร งวดนี้เหลือห้าสูตรนะครับงวดที่แล้วที่ลงไปแปดสูตรนะครับ ก็คัดสูตรที่มันผิดออกนะครับผิดซ้ำก็ คัดออกนะครับ เอามาเฉพาะสูตรที่มันเข้านะครับที่เราจะมาพิจารณาต่อนะครับในงวดต่อไป ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตนี่เราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้นะครับผม รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม อันนี้เป็นของงวด เก่านะครับที่ลงไว้นะครับลงไปสองงวดนะครับ งวดหนึ่งตุลาแล้วก็ สิบหกตุลาที่ผ่านมานะครับมันก็มีสูตร ทั้งเข้าและก็ผิดนะครับ หนึ่งตุลานะครับลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดสูตรนะครับ ก็มีเข้าอยู่สามสูตรนะครับงวดนั้นก็คือสูตรที่ได้เลขเจ็ดนะครับผลรางวัลที่ออก หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับสิบหกตุลาลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดสูตรนะครับ ในแปดสูตรนี้ก็มีสูตรที่เข้ามาอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่สูตรนะครับ มีอยู่สี่สูตรที่เข้ามาของงวดที่แล้ว ผลรางวัลที่ออก สามเจ็ดสอง ก็เป็นสูตรที่สองนะครับได้เลขสาม สูตรที่สามได้เลขเจ็ดนะครับสูตรที่สี่ผิดนะครับสูตรที่ห้าผิด สูตรที่หกนะครับได้เลขสาม สูตรที่เจ็ดผิดนะครับสูตรที่แปดนะครับได้เลขเจ็ดเข้ามานะครับ เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่สูตรนะครับ แต่ก็มาเป็นหลักร้อยกับหลักสิบนะครับที่เข้ามา เลขเจ็ดกับเลขสามนะครับส่วนสูตรที่ผิดนะครับผิดซ้ำคัดออกนะครับงวดนี้ ก็จะมีสูตรที่สี่ที่ห้า แล้วก็ที่เจ็ดนะครับคัดออก ส่วนสูตรที่หนึ่งคงไว้นะครับเพราะว่าเพิ่งผิดนะครับเพิ่งผิด รอรอดูงวด นี้ก่อนนะครับถ้าผิดซ้ำก็ตัดนะครับถ้าสูตรไหนเข้าเราก็เอามาพิจารณากันต่อนะครับ ก็จะเหลืออยู่ห้าสูตรนะครับตามนี้นะครับห้าสูตร ห้าสูตรที่เหลือนะครับ บางงวดก็ เข้าครบนะครับบางงวดก็อาจจะไม่ครบนะครับ สูตรที่เข้านะครับ อันนี้คัดออกแล้วนะครับคัดออกแล้ว จากแปดสูตร เหลืออยู่ห้าสูตรนะครับงวดนี้ งวดนี้เข้ามาครบสามตัว สูตรนี้ผิดนะครับ อันนี้เข้ามาสองกับหกนะครับ เข้ามาที่หลักร้อยกับหลักสิบ เจ็ด ศูนย์ ผิดนะครับ เข้ามาหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ อันนี้เจ็ดห้า เข้ามาหลักสิบหลักหน่วยนะครับ สามเก้าห้างวดนี้เข้ามาครบ แต่งวดแรกที่ลงคือสองงวดนี้นะครับ อันนี้เป็นสถิติย้อนหลังนะครับ ของงวดที่ลงนะครับงวดแรกเข้ามาที่เลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขหนึ่ง แต่สูตรนี้ งวดนี้ไม่ได้ลงนะครับสูตรนี้เพิ่งมาลงของงวดที่ผ่านมานะครับ งวดก่อนได้เลขหนึ่งงวดนี้งวดที่ผ่านมาได้เลขเจ็ดนะครับแต่ว่างวดที่ได้เลขหนึ่ง ยังยังไม่มีนะครับเพิ่งมามีงวดนี้นะครับสูตรนี้ เข้ามาสี่สูตรนะครับของงวดที่แล้วแต่เข้ามาหลักร้อยกับหลัก สิบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้นะครับเรามาไล่ดูไปทีละสูตรนะครับ เรามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งที่ได้เลขหกนะครับผิดนะครับงวดนี้ผลรางวัลที่ออก สามเจ็ดสองนะครับ ผิดนะครับแต่ว่าเพิ่งผิด หลังจากที่ผิดก่อนหน้านี้นะครับผิดก่อนหน้านี้ก็เข้ามาสี่งวดนะครับสูตรนี้นะครับสูตรที่หนึ่ง เข้ามาหนึ่ง สอง สามแล้วก็มาผิดนะครับหลังจากที่ผิดก็เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับงวดที่ห้าคืองวดที่ผ่านมาผิดนะครับ ไม่ตัดนะครับลองดูงวดนี้ก่อน ของงวดนี้นะครับตำแหน่งที่ใช้บวกกันก็ตามนี้นะครับ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดมาบวกเจ็ดเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปด ของงวดนี้ได้เลขแปดนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขแปดนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็ เคยผิดเหมือนกันนะครับ เข้ามาสามงวดแล้วก็มาผิดเข้ามาสามงวดแล้วก็มาผิดนะครับ แล้วก็งวด ที่ผ่านมาได้เลขสามนะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับของงวดนี้ งวดที่แล้วได้เลขสามนะครับเข้ามา สามเจ็ดสองนะครับผลรางวัลที่ออก เรามาดูของงวดนี้นะครับของงวดนี้ ตำแหน่งที่ใช้บวกกันนะครับหลักร้อยบนบวกกันสองครั้งนะครับบวกหลักสิบล่างบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้ามาบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลข หนึ่งนะครับสูตรนี้ได้เลขหนึ่ง รอผลนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับได้เลขหนึ่งสูตรที่สองได้เลขหนึ่งนะครับสูตรที่สอง สูตรที่สามนะครับสูตรที่สาม สูตรที่สามนี่ยังไม่ผิดนะครับเข้ามา จากงวดแรกที่เริ่มเข้ามาคืองวดที่ออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดงวด แปดงวดกับงวดที่ผ่านมานะครับ สถิติแปดงวดยังไม่ผิดนะครับสูตรนี้ ของงวดที่ผ่านมาผลรางวัลที่ออกก็คือสามเจ็ดสองนะครับ เข้ามาที่หลักสิบนะครับเลขเจ็ด ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้ามาบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับสิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่ สูตรที่สามนะครับได้เลขสี่ สูตรที่ห้านะครับ สูตรที่ห้าก็คือสูตรที่หกของงวดที่แล้วนะครับ สูตรที่ห้าของงวดที่แล้วตัดออกนะครับมันผิดขอ ปรับลำดับใหม่นะครับเป็น สูตรที่ห้านะครับสูตรที่ห้า สูตรที่ห้าของงวดนี้นะครับ สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกเจ็ดสองห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกับงวด เจ็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดกับงวดที่ผ่านมานะครับ ได้เลขสามนะครับงวดที่แล้วสาม เจ็ด สองนะครับเข้ามาที่หลักร้อยนะครับเลขสามตัวนี้ สถิติก็เจ็ดงวดยังไม่ผิดนะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับของงวดนี้จะได้ตัวไหน ปรับลำดับใหม่นะครับเป็นสูตรที่ห้า ของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งที่ใช้บวกกันนะครับหลักแสนบวกกันสองครั้งบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ สามบวกสามเป็นหกนะครับหกมาบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งคงที่นะครับ เป็นสิบสามนะครับได้เลขสาม เป็นสูตรที่ห้าของงวดนี้นะครับได้เลขสามนะครับ สูตรที่สี่ครับโทษทีสูตรเป็นสูตรที่สี่ของงวดนี้นะครับ สูตรที่สี่นะครับของงวดนี้งวดที่แล้วเป็น สูตรที่หกนะครับ เรียงลำดับใหม่นะครับเป็นสูตรที่สี่นะครับของงวดนี้ สูตรเดิมเป็นสูตรที่หกแต่ว่าถูก สูตรที่ สี่ถูกตัดออกนะครับผิดงวดนี้ได้เลขสามนะครับ ได้เลขสามเหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้ แล้วก็สูตรที่ห้าของ งวดนี้นะครับก็คือสูตรที่แปดของงวดที่แล้วนะครับ เป็นสูตรที่แปดจากงวดที่แล้วสถิติเข้ามาจากงวดที่ออกแปดหกหนึ่งนะครับ เข้ามาแล้วก็มาผิดนะครับสูตรนี้ แล้วก็เข้ามาอีกสองงวดนะครับแล้วก็มาผิดนะครับแล้วก็เข้ามาอีกหนึ่ง สอง สาม สี่กับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วที่เราลงไว้ได้เลขเจ็ดนะครับสูตรนี้ ผลรางวัลที่ออกก็สาม เจ็ด สอง เลขเจ็ดเข้ามาที่หลักสิบนะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้ สามบวกสามเป็นหกนะครับหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า รอผลนะครับจะมาตามนี้หรือเปล่านะครับได้เลขห้านะครับ งวดนี้ ทั้งห้าสูตรนะครับตัวเลขไม่ซ้ำกันเลยนะครับตัวเลขไม่ซ้ำกันเลย จะมีตัวไหนมานะครับถ้ามาครบสามตัว ในนี้ต้องมีสูตรผิดนะครับสองสูตรนะครับอย่างน้อยต้องมีผิด สองสูตรนะครับถ้ามาครบนะครับถ้ามาครบ ทั้งสามตัวบน ก็จะต้องมีผิดอยู่สองสูตรนะครับหรืออาจจะผิดทั้งหมดนะครับอันนี้เราไม่ทราบนะครับ การตัดสินใจนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับถูกใจตรงใจจะนำไปใช้ก็ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับแต่ถ้าดูแล้วไม่ชอบไม่ถูกใจก็ผ่านนะครับเพราะว่าเราก็คิดหาวิธีออกมาตามสูตรเอามา ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ มันจะมาไม่มาอันนี้เราไม่ทราบนะครับ แต่ถ้ามาดูในชุด ตัวเด่นที่ อย่างสูตรสองสูตรที่ลงไปนะครับให้ดูนะครับ หลักสิบบนก็ สูตรแรกที่ลงได้สี่กับห้านะครับ แล้วก็หลักหน่วยผมเน้นไปที่เลขแปดนะครับงวดนี้ จับคู่ให้ในชุดแรกนะครับน่าสนใจก็ สี่ ห้า แปดนะครับถ้าในสี่ ห้า แปดนั้นก็มีในสูตรเลขวิ่งนะครับ มีเลขสี่เลขห้าเลขแปดเหมือนกันนะครับหรือใครชอบเลขหนึ่งเลขสามก็พิจารณาดูนะครับ แต่เลขห้านี่มันก็ไปชนกับหลักสิบหลัก แล้วก็เลขสี่นี่ก็ไปชนกับสูตรเลข หลักสิบบนเดินดีนะครับสี่กับห้านะครับส่วนเลขแปดนี้ก็ เข้าสูตรหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบน งวดนี้เด่นที่เลขแปดนะครับ ส่วนเลขหนึ่งเลขสี่ก็เลขสี่นี่ก็ไปเข้าหลักร้อยด้วยนะครับหลักร้อย <coughs> ก็ลองพิจารณาดูนะครับงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับงวดนี้จะ มีตัวไหนสูตรไหนเข้านะครับหนึ่งพยนะครับ หก สี่ เรามารอลุ้นกันนะครับว่า จะมีสูตรไหน เข้ามาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์นะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตเราไม่ทราบนะครับท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าจะเป็นสูตร สองสูตร เทียบชน หลักสิบล่างนะครับที่ว่าสูตรที่ว่างวดที่แล้วได้เลขสามแต่ไม่เอาลงให้นะครับเดี๋ยว รอดูคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับ สวัสดีครับ